BTC ไต่ระดับรับแรงหนุนจากกฎหมายใหม่ Trump bitwise ลั่น Bitcoin มีโอกาสแตะ สองแสน ดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบห้า SEC อนุมัติ Grayscale ETF ชู ห้า เหรียญในตำนาน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ nutty และ CryptoShot EP สองร้อยสิบสี่ นะคะ ข่าวสารวงการคริปโตที่ใครก็อยากรู้ค่ะ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของเรากันค่ะ BTC ไต่ระดับ รับแรงหนุนจากกฎหมายใหม่ Trump ค่ะ เช้านี้ท้องฟ้าเขียวสดใสนะคะ ราคาบิทคอยน์พุ่งแตะ หนึ่งแสนเก้าพัน ดอลลาร์เข้าไปแล้ว ท่ามกลางเม็ดเงินที่ไหลเข้าตลาดคริปโตอย่างต่อเนื่องค่ะ แถม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงล่าสุดค่ะ ก็พบว่ามูลค่าซื้อขายของบิทคอยน์ได้พุ่งทะลุ สี่พันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ ในขณะที่มูลค่าตลาดโดยรวมค่ะ ยังคงอยู่ที่ราวๆ สอง ล้านล้านดอลลาร์ค่ะ และหนึ่งในสาเหตุที่ดันราคานะคะ แน่นอนค่ะว่ามาจากการผ่านร่างกฎหมายของคุณโดนัลด์ทรัมป์ที่มีร่างกฎหมายชุดใหญ่ที่รวมมาตรการหลายๆอันเข้าไว้ด้วยกันค่ะ ทั้งการลดภาษีค่ะ การเพิ่มงบประมาณในด้านกลาโหมนะคะ และก็ความมั่นคงชายแดน และก็การตัดงบสวัสดิการสังคม และเพื่อชดเชยงบประมาณบางส่วนค่ะ ก็ทำให้ต้องลดงบประมาณในโครงการสุขภาพ แล้วก็โภชนาการยอดนิยมและขณะเดียวกันค่ะ ก็ทำให้ลดภาษีลงไปกว่า สี่จุดห้า ล้านล้านดอลลาร์ค่ะ ทางคุณแมท ฮูแกนค่ะ ซี อี โอ ของ Bitwise Asset Management นะคะ เขาก็มีการออกมาให้ความเห็นว่าการพิมพ์เงินไม่จำกัดของรัฐบาลค่ะ คือเหตุผลที่นักลงทุนควรจะต้องถือ Bitcoin พร้อมกับกล่าวเสริมว่าการถือสินทรัพย์ที่อยู่นอกระบบการเงินดั้งเดิม เป็นสิ่งจำเป็นในยุคที่รัฐบาลไม่สามารถควบคุมการขาดดุลได้ค่ะ และด้วยปัจจัยเชิงนโยบายแล้วค่ะ แนวโน้มทางเทคนิคของ Bitcoin นะคะ ก็ยังแสดงสัญญาณบวก โดยราคาค่ะ กำลังทดสอบแนวต้านสำคัญที่บริเวณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ และหากสามารถทะลุระดับดังกล่าวได้ นักวิเคราะห์บางรายค่ะ ก็คาดการณ์ว่าราคามีโอกาสที่จะพุ่งไปต่อ ไปแตะ หนึ่งแสนสามหมื่น ดอลลาร์จนถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น ดอลลาร์ได้ในระยะกลางค่ะ ทางฝั่งนักขุดและก็บริษัทคริปโตขนาดใหญ่นะคะ ก็ยังไม่เร่งขายบิทคอยน์ที่ถืออยู่ค่ะ สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่น แล้วก็ความมั่นใจในทิศทางตลาด สอดคล้องไปกับข้อมูลจากตลาดอนุพันธ์ที่ระบุว่าปริมาณของ long position ยังคงมีสัดส่วนสูงกว่าปกติ อนาคตบิทคอยน์ค่ะ สินทรัพย์ใหม่ที่จะมาแทนเงินเฟ้อดูทรงดีเลยนะคะ ไปดูข่าวถัดไปของเรากันค่ะ Bitwise ลั่น Bitcoin มีโอกาสแตะ สองแสน ดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ค่ะ เป็นอีกเจ้านะคะที่ยังคงเชื่อมั่นใน Bitcoin แล้วก็ยังยืนยันการคาดการณ์เดิมว่าราคา Bitcoin ค่ะจะแตะ สองแสน ดอลลาร์ในปีนี้ ในขณะที่ Ethereum กับ Solana จะไม่สามารถทำ All Time High ได้อีกค่ะ ทางคุณแมตต์ คูแกนค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่การลงทุนหรือว่า ซี ไอ โอ ของ Bitwise แล้วก็คุณไรอัน รามเซนค่ะ หัวหน้าฝ่ายวิจัยของบริษัทได้มีการออก memo ถึงลูกค้านะคะว่า Bitcoin ค่ะทำราคาสูงสุดใหม่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ดอลลาร์ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นผลมาจากเงินที่ไหลเข้ากองทุน ETF อย่างต่อเนื่อง และความต้องการจากบริษัทที่จะนำ Bitcoin เข้าไปเก็บในคลังสินทรัพย์ และการที่สหรัฐจัดตั้งเงินทุนสำรอง Bitcoin แห่งชาติค่ะและถึงแม้ว่าราคาจะยังคงมีความผันผวนนะคะ แต่ทาง Bitwise ค่ะ เขายังคงมั่นใจว่าราคา Bitcoin จะพุ่งขึ้นไปถึง สองแสน ดอลลาร์ เพราะความต้องการจากสถาบันยังคงมีมากกว่าที่ราคาจะหยุดนิ่งได้นานค่ะ ขณะที่ทางด้าน Ethereum แล้วก็ Solana นะคะ แม้ความเชื่อมั่นจะน้อยกว่าค่ะ แต่ก็ยังคงมีโอกาสเติบโตได้จากแรงหนุนของการยอมรับของ Stablecoin การอนุมัติ ETF และจากการที่บริษัทถือครอง Ethereum แล้วก็ Solana ในรูปแบบของทุนสำรองสินทรัพย์เชิงกลยุทธ์อย่างไรก็ตามค่ะ ราคา Ethereum และ Solana ยังติดลบอยู่นะคะ เมื่อเทียบกับช่วงต้นปีปีนี้ และความเสี่ยงจากภาพรวมเศรษฐกิจมหภาคก็ยังคงเป็นปัจจัยสำคัญค่ะ ที่ฉุดไม่ให้ตลาดกระทิงสามารถพุ่งทะยานได้อย่างเต็มที่ค่ะ ด้าน Stablecoin นะคะ และก็สินทรัพย์ในโลกจริงค่ะ ที่ถูกแปลงเป็นโทเค็นหรือว่าที่เราเรียกกันว่า Real World Asset นะคะ ก็กำลังเป็นดาวเด่นในตลาดคริปโตเลยค่ะ โดยมูลค่ารวมของ Stablecoin ค่ะ พุ่งขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แตะ สองแสนหกหมื่น ล้านดอลลาร์ ในขณะที่ Real World Asset ค่ะ เติบโตเกือบเท่าตัวไปอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ และหากโมเมนตัมนี้ยังคงอยู่ค่ะ ทั้งสองสินทรัพย์ค่ะ ก็มีโอกาสสูงที่จะบรรลุเป้าหมายตามที่ Bitwise คาดการไว้ นั่นคือมูลค่ารวมของ Stablecoin ค่ะ จะแตะ สี่แสน ล้านดอลลาร์ และ Real World Asset จะทะยานสู่ ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ ได้ภายในสิ้นปีนี้ค่ะ ทั้งนี้ค่ะทาง Bitwise ค่ะเขาได้กล่าวปิดท้ายไว้ว่าครึ่งปีหลังค่ะจะต้องน่าตื่นเต้นแน่นอน พร้อมกับลุ้นว่าครึ่งปีหลังที่คาดการไว้จะเข้าเป้ามากน้อยแค่ไหน อันนี้ต้องรอติดตามกันนะคะ และไปดูข่าวถัดไปของเรากันค่ะ เอส อี ซี อนุมัติ Grayscale ETF ชู ห้า เหรียญในตำนาน นับเป็นข่าวดีสำหรับ Grayscale นะคะ เมื่อ เอส อี ซี เขาได้อนุมัติ Grayscale ETF ตัวใหม่ที่ได้รวบรวม ห้า เหรียญคริปโตในตำนานมาใส่ในพอร์ต เป็นทางเลือกของนักลงทุน feel แบบกองทุนรวมเลยค่ะดูแล้วอาจจะเป็นเหมือนเรื่องเล็กนะคะ แต่จริงๆแล้วค่ะ มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญก็ได้ โดยทาง Grayscale ETF ใหม่นี้ค่ะ มันประกอบไปด้วย ห้า เหรียญในตำนาน ในสัดส่วนที่ต่างกันไปนะคะ ได้แก่ Bitcoin แปดสิ สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ Ethereum สิบเอ็ดจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เอ็กซ์ อาร์ พี สี่จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ Solana สองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ และ Cardano ศูนย์จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หากย้อนดูประวัติศาสตร์ของ Grayscale ค่ะ Grayscale เองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในบริษัทที่ขับเคลื่อนวงการ ETF อย่างยาวนานต่อเนื่องมาเลยนะคะ และเขาเองค่ะก็เคยยื่นข้อเสนอเกี่ยวกับ Altcoin ETF แล้วก็การ Staking ETF มาแล้วในอดีต ถึงแม้ว่าจะถูกปฏิเสธก็ตามนะคะ แต่การอนุมัติครั้งนี้ค่ะ มันสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงจุดยืนของ เอส อี ซี ที่เริ่มจะเปิดกว้างมากขึ้นต่อคริปโต นอกเหนือจาก Bitcoin แล้วก็ Ethereum ค่ะ แถมมันยังอาจจะกลายเป็นแรงกระเพื่อมที่ส่งผลให้บริษัทอื่นๆ รีบยื่นขอ ETF แบบผสมเช่นเดียวกันในเร็วๆนี้ด้วยนะคะ เหตุการณ์นี้ค่ะก็เหมือนกับการยอมรับเชิงนโยบายนะคะ ที่อาจนำไปสู่การเติบโตของตลาดทุนคริปโตในสหรัฐอย่างก้าวกระโดด โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาว่า Altcoin ค่ะ ที่ถูกรวมอยู่ใน ETF ล้วนเป็นเหรียญระดับ layer หนึ่งนะคะ ที่มีระบบนิเวศที่แข็งแรงมากๆ แล้วก็มีผู้ใช้งานจริงจำนวนมากด้วย ถ้าเกิด เอส อี ซี สหรัฐยังคงเดินหน้าในทิศทางนี้ค่ะ ก็มีความเป็นไปได้สูงเลยนะคะ ที่ปี สองพันยี่สิบห้า นี้จะเป็นปีทองของ ETF ที่ไม่ได้มีแค่ Bitcoin อีกต่อไปค่ะ และทั้งหมดนี้คือ CryptoShot นะคะ ข่าวสารวงการคริปโตที่ใครก็อยากรู้ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ